สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Hated in the Nation เป็นหนังปี สองพันสิบหก จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อชาวเน็ตกลายเป็นฆาตกร ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ ในโลกอนาคตที่เต็มไปด้วยมลพิษ ส่งผลให้สัตว์น้อยใหญ่ต่างพากันสูญพันธุ์ไปทีละชนิด จนระบบนิเวศตามธรรมชาติไม่สามารถเกิดขึ้นได้อีกต่อไป ทางรัฐบาลและบริษัทเอกชนจึงได้ร่วมมือกันสร้างหุ่นยนต์ผึ้ง เอ ดี ไอ ขึ้นมา เพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศให้กลับมามีสมดุลอีกครั้ง และหนังก็เปิดเรื่องมาที่นักสืบคารินปาร์คที่กำลังจะเล่าความจริงที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดออกมาเรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นที่โจแอนนักข่าวสาวไร้จรรยาบรรณที่เขียนพาดหัวข่าวจนทำให้เกิดความเข้าใจผิด ผู้คนส่วนใหญ่จึงพากันเกลียดเธอ และแน่นอนว่าในโลกออนไลน์ก็ร้อนระอุไม่แพ้กัน ในทวิตเตอร์นั้นมีแต่แฮชแท็กที่สาปส่งให้เธอไปลงนรก แต่โจแอนก็ไม่สนใจเพราะยอดขายที่เธอได้กลับมานั้นมันช่างหอมหวานซะเหลือเกินในคืนนั้นเองนักสืบคารินก็ได้รับสายด่วนว่าโจแอนได้เสียชีวิตเนื่องจากถูกทำร้ายในบ้านพักของตัวเอง เธอจึงได้พาบูผู้ช่วยของเธอเดินทางมายังที่เกิดเหตุในทันที และเมื่อตรวจเช็คพื้นที่โดยรอบก็ไม่มีร่องรอยที่ถูกบุกรุกเข้ามาเลยสักนิด แถมในกล้องวงจรปิดก็ไม่มีใครเข้าออกบริเวณนั้นแม้แต่คนเดียว ผู้ต้องสงสัยจึงกลายเป็นสามีของเธอที่ได้รับบาดเจ็บและพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเขาได้เล่าว่าอยู่ดีๆโจแอนก็เริ่มส่งเสียงร้องพร้อมกับใช้ขวดไวน์ทำร้ายตัวเอง ซึ่งตัวสามีที่เข้ามาห้ามนั้นก็ถูกลูกหลงจนได้รับบาดเจ็บไปด้วย และเมื่อการสอบสวนเสร็จสิ้นทางฝั่งของบูนั้นก็คิดว่าตัวสามีนั่นแหละที่เป็นคนทำ แต่คารินก็บอกว่าเราไม่ควรปรักปรำใครจนกว่าจะมีหลักฐานที่มากพอซึ่งไม่นานนักก็มีดราม่าใหม่เกิดขึ้นในสังคม เมื่อทรัคแรปเปอร์ชื่อดังได้ให้สัมภาษณ์กับรายการทีวีว่าท่าเต้นของเด็กที่ cover เพลงของเขามันดูไม่ได้เรื่องเอาซะเลย ซึ่งก็ทำให้เจ้าหนูน้อยคนนั้นต้องเสียใจเป็นอย่างมาก และแน่นอนว่าในโลกโซเชียลก็แห่รุมประณามทรัคกันเป็นการใหญ่ และมันก็ส่งผลให้เขามีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง จนทีมงานต้องหามส่งโรงพยาบาล ซึ่งหมอก็คาดเดาว่าเขาอาจจะมีเนื้องอกเกิดขึ้นที่สมอง และต้องส่งตัวเข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ที่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อหาสาเหตุให้เจอแต่ในระหว่างที่กำลังทำการสแกนอยู่นั้น ทรัคก็ได้เสียชีวิตลง และผลจากการตรวจสอบก็พบกับหุ่นยนต์ผึ้ง เอ ดี ไอ ตัวหนึ่งที่ตกอยู่บริเวณนั้น และมันก็ไม่ใช่เนื้องอกอย่างที่หมอคาดเดาเอาไว้ เพราะมันคือเจ้าผึ้ง เอ ดี ไอ ที่อยู่ในหัวของเขามาตลอด และถูกแม่เหล็กไฟฟ้าจากเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ดูดออกมานั่นเองไม่เพียงเท่านั้น หมอที่นิติเวชก็ยังได้พบเจ้าผึ้ง เอ ดี ไอ อยู่ในสมองของโจแอนด้วยเช่นกัน และมันก็ทำให้เธอมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรงจนต้องยอมจบทุกอย่างลง คารินและบูจึงเดินทางไปยังบริษัทที่สร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาเพื่อจะค้นหาสาเหตุที่แท้จริง ผู้พัฒนาจึงได้บอกกับพวกเธอว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่ผึ้งพวกนี้จะทำร้ายมนุษย์เพราะวงจรของมันถูกสร้างขึ้นมาให้บินจากดอกไม้ดอกหนึ่งไปยังอีกดอกหนึ่งเพื่อผสมเกสรเท่านั้นและเราก็มีรังผึ้งที่กระจายอยู่ตามเขตต่างๆเพื่อตรวจสอบความเคลื่อนไหวของพวกมันบูจึงได้ขอดูรายละเอียดที่บริเวณตำแหน่งบ้านของโจแอนในช่วงเวลาก่อนจะเกิดเหตุซึ่งปรากฏว่ามันก็มีผึ้งตัวหนึ่งที่หายออกไปจากระบบในช่วงเวลานั้นจริงๆและการแฮ็กหุ่นยนต์ผึ้งพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากเป็นอย่างมากแต่ถ้ามีคนทำได้ก็คงจะเกิดความวุ่นวายขึ้นอย่างแน่นอนผู้พัฒนาจึงขอเวลาไปตรวจเช็คระบบเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงให้เจอที่กรมตำรวจชอนลีหน่วยปราบปรามอาชญากรแห่งชาติเขาได้ถูกส่งตัวให้มาสืบสวนเรื่องนี้ไปพร้อมกับคารินและบูโดยพวกเขาได้แลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างคดีของโจแอนและทักซึ่งที่เหมือนกันก็คือทั้งสองคนนี้ได้ตกเป็นจำเลยของสังคมและถูกบูลลี่ในโลกโซเชียลอย่างหนักยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังมีแฮชแท็กที่นำหน้าเหมือนกันและเมื่อสืบให้ลึกลงไปอีกเธอก็ได้พบกับต้นตอของมันนั่นคือ account ปลอมจำนวนมากที่ตั้งรูปเจ้าผึ้ง เอ ดี ไอ เป็นโปรไฟล์แถมยังแนบลิงก์เกมล่าแม่มดเอาไว้อีกด้วยและวิธีเล่นก็คือให้เลือกคนที่เกลียดมาหนึ่งคนและใส่แฮชแท็กตามด้วยชื่อของคนคนนั้นและภายในเวลาห้าโมงเย็นถ้าผู้โชคดีคนไหนได้รับยอดทวิตเยอะที่สุดคนคนนั้นก็เตรียมตัวรับรางวัลจากชาวเน็ตได้เลยซึ่งในตอนนี้ผู้หญิงที่ชื่อว่าคาร่าก็ถูกทวิตชื่อไปแล้วถึงแปดร้อยครั้งเพียงเพราะว่าเธอโพสท่าถ่ายรูปที่ไม่เหมาะสมใส่อนุสาวรีย์ที่เป็นที่เคารพของประชาชนพวกเขาจึงรีบนำกำลังไปปกป้องคาร่าในทันทีแต่ก็มีรายงานใหม่เข้ามาว่าผึ้ง เอ ดี ไอ ตัวหนึ่งที่อยู่บริเวณนั้นได้หายออกไปจากระบบคาร่าจึงถูกพาตัวขึ้นรถและมุ่งหน้าไปยังเซฟเฮาส์เพื่อความปลอดภัยของตัวเธอเองโดยที่ไม่รู้เลยว่าเจ้าผึ้ง เอ ดี ไอ ตัวนั้นได้เกาะติดรถของพวกเขามาด้วยและเฝ้ารอให้โอกาสที่เหมาะสมที่สุดมาถึงส่วนทางด้านของนักพัฒนาเขาก็ได้ติดต่อเข้ามาว่าตอนนี้หุ่นยนต์ผึ้งทุกตัวได้หลุดออกจากการควบคุมแล้วทั้งหมดและพวกคุณก็กำลังตกอยู่ในอันตรายทันใดนั้นเองฝูงผึ้งหลายล้านตัวก็บินตรงมาทางพวกเขาโดยพวกมันพยายามที่จะเข้ามาในบ้านให้ได้คารินและบูจึงพยายามที่จะป้องกันอย่างสุดความสามารถแต่ด้วยจำนวนที่มหาศาลก็ทำให้พวกมันทะลักเข้ามาผ่านทางช่องลมจนสุดท้ายมันก็สามารถเข้าไปในตัวของคาร่าได้สำเร็จและจัดการกับเธอในเวลาต่อมาโดยที่มันไม่ได้ทำอันตรายคนอื่นๆเลยผู้พัฒนาจึงได้เรียกเจ้าหน้าที่มาประชุมเพื่อหาทางยุติเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดเพราะถ้ายิ่งปล่อยเอาไว้นานจำนวนเหยื่อก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและสาเหตุที่หุ่นยนต์ผึ้ง เอ ดี ไอ สามารถตามมาจัดการกับเหยื่อได้ทุกคนก็เพราะว่ามันมีระบบจดจำใบหน้าที่ทางรัฐบาลให้ใส่เพิ่มเข้ามาเพื่อแอบสอดแนมประชาชนเจ้าหน้าที่บูที่มีความสามารถเรื่องคอมพิวเตอร์เลยขอลองกู้ระบบควบคุมเผื่อว่าเธอจะทำให้มันกลับมาเป็นปกติได้ วันต่อมาข่าวเรื่องที่เกิดขึ้นก็ถูกแพร่กระจายออกไปทั่วโลกทำให้เกมล่าแม่มดยิ่งกลายเป็นที่พูดถึงในวงกว้างเข้าไปอีกและชาวเน็ตก็ยิ่งได้ใจพวกเขาก็นำดันแฮชแท็กนั้นจนยอดทวิตติดเทรนด์ภายในเวลาไม่กี่นาทีและแล้วบูก็สามารถเจาะข้อมูลจากผึ้งที่ถูกพบในที่เกิดเหตุได้มันเป็นฝีมือของกาเรตอดีตทีมวิศวกรที่ร่วมกันสร้างหุ่นพวกนี้ขึ้นมาพวกเขาจึงรีบส่งเจ้าหน้าที่ไปยังบ้านพักของกาเรตในทันทีแต่ภายในนั้นกลับไม่มีใครอยู่เลยสักคนจะมีแค่เพียงฮาร์ดไดรฟ์ที่อยู่ในสภาพพังยับเยินเหมือนว่ากาเรตจะตั้งใจทำลายมันทิ้งซึ่งคารินก็เริ่มรู้สึกแปลกๆว่าทำไมคนร้ายถึงยอมเปิดเผยตัวง่ายขนาดนี้แต่เธอก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาและทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปส่วนบูเธอได้นำฮาร์ดไดรฟ์อันนั้นมากู้ข้อมูลได้สำเร็จและภายในนั้นก็มีโปรแกรมที่คนร้ายเอาไว้เจาะระบบของผึ้งทั้งหมดและถ้าเราลองเปิดมันก็อาจจะกู้ระบบให้กลับมาเป็นปกติได้แต่ที่น่าแปลกก็คือภายในโปรแกรมกลับมีรายชื่อปริศนาที่ซ่อนอยู่ถึง สามแสนแปดหมื่น รายชื่อและไม่มีทางรู้ได้เลยว่าพวกเขาเป็นใครและมีความเกี่ยวข้องอะไรกับผึ้งพวกนี้เจ้าหน้าที่ลีเลยบอกว่านี่มันจะถึงห้าโมงเย็นแล้วถ้าเราไม่ทำอะไรจำนวนเหยื่อก็จะเพิ่มขึ้นอีกแต่บูก็ปฏิเสธที่จะเปิดมันและขอเช็คให้แน่ใจก่อนว่ารายชื่อพวกนี้มันคืออะไรจนสุดท้ายเธอก็ได้พบว่ารายชื่อทั้งหมดก็คือคนที่มีส่วนร่วมในเกมล่าแม่มดนั่นเองและดูเหมือนว่าคนร้ายจะหลอกให้พวกเราเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาเพราะเป้าหมายจริงๆของมันก็คือชาวเน็ตที่ชอบบูลลี่คนอื่นต่างหากแต่เจ้าหน้าที่ลีก็บอกว่ามันไร้สาระใครจะคิดแผนที่ล้ำขนาดนั้นได้พร้อมกับกดปุ่มเพื่อรันโปรแกรมนั้นด้วยตัวเองและกระบวนการต่างๆก็ถูกทำให้เริ่มต้นขึ้นทุกคนจึงต่างลุ้นกันอย่างใจจดใจจ่อจนกระทั่งระบบควบคุมได้กลับมาทำงานตามปกติอีกครั้งเจ้าหน้าที่ลีจึงได้บอกว่าเห็นไหมล่ะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นก่อนที่ระบบเมนหลักจะถูกไวรัสที่มาจากโปรแกรมเล่นงานและตอนนี้พวกเขาก็สูญเสียการควบคุมผึ้งทุกตัวไปอย่างถาวรโดยที่ไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไปและผึ้งที่ได้รับคำสั่งก็เริ่มออกไปทำหน้าที่ของมันนั่นคือตามไปจัดการคนในรายชื่อทั้ง สามแสน กว่าคนนั่นเองส่วนกาเรตที่ยังปลอดภัยดีเขาก็เริ่มแปลงโฉมตัวเองเพื่อพรางตัวจากสายตาผู้คนและหลบหนีไปอยู่ในประเทศที่ห่างไกลซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเหตุผลที่คารินต้องมาพูดความจริงต่อหน้าศาลโลกเพื่อขอให้พวกเขาช่วยตามล่าตัวกาเรตนั่นเองส่วนบูเธอก็เริ่มออกเดินทางเพื่อจะสืบหาความจริงของเรื่องนี้ให้ได้จนกระทั่งเธอห่างกับกาเรตแค่เพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้นและหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือเรื่องทั้งหมดเป็นฝีมือของกาเรตที่สร้างเกมล่าแม่มดขึ้นมาโดยใครก็ตามที่ถูกติดแฮชแท็กมากที่สุดก็จะถูกหุ่นยนต์ เอ ดี ไอ มาจัดการแต่เหตุผลจริงๆของกาเรตนั้นเขาต้องการจะจัดการพวกชาวเน็ตไปในคราวเดียวซะมากกว่าและมันก็ดันประสบความสำเร็จเสียด้วยและก่อนที่เราจะโพสต์หรือพิมพ์อะไรลงไปในโลกอินเทอร์เน็ตอย่าลืมว่าทุกการกระทำมีผลลัพธ์ของมันเสมอดังนั้นเราควรจะใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์ที่จะเอามาตัดสินใคร เพราะความจริงที่คุณได้เห็นนั้นมันอาจจะเป็นแค่ด้านเดียวเท่านั้น หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ที่ แปดจุดห้า คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ